เลยเด้ออย่าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องค่ะ อย่าเลื่อนผ่านเด้อเบิ่งคลิปให้เราแหน่ ไอ้วิดีโอ <chuckles> ปาปาคุณยายใช่วันนี้มาเสื้อคอกระเช้าจ้ะ <chuckles> แล้วถึงบอกว่า จะมักแบบธีมใดสิ ไหนใครชอบเวอร์ชั่นเสื้อคอกระเช้าใครชอบเวอร์ชั่นเสื้อทั่วไปชุดทั่วไป มาอย่างที่นกรสวัสดีนะคะ เสียงโกนยังว่ามา นอนแค่ขี้ดังอยู่
จะพูดทำไม
<laughs> อะไรนะ
จะพูดทำไม
ก็หนูยังไม่โกนน่ะ
จะพูดทำไมมันแค่ขี้มูกน่ะ
อ๋อ อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมากอยากให้พี่ๆทุกคนชิม
อุ๊ยน่าเกลียด น่าเกลียด
เออ นึกสภาพพรุ่งนี้แล้วแบบ
ทำไมจ๊ะ
เป็นวันเสาร์ทั้งที
แล้ว
แทนที่จะได้ขี้เกียจทั้งวันแต่ก็ไม่เป็นไรแค่พูดเฉยๆนะไม่ต้องมาบ่น
อ๋อไม่ แล้ววันเสาร์ลูกทำอะไรบ้างครับ
ไลฟ์สด
4 ชั่วโมงนั่นเหรอ
เอ้ย 4,000 ชั่วโมง
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปจี้เส้นอะไรพี่อาทิตย์เอ็นดูอะไรน้องเอ็นดูความแคะขี้มูกเหรอ โอ้ย อันใหญ่เป็นบ่าวมาสิกล้าบ่ล่ะฮะ
กล้า แคะโชว์ทุกคนเลย
<chuckles>
ให้กินด้วย ชิมฟรี ถ้าหนูขายขี้มูกเม็ดละ20ชิมฟรี1ก้อน ถ้าอร่อยชิ้นที่2ถ้าบอกอร่อยแถมฟรี1ชิ้น
อ่าพอพอ
บอกอร่อยมากแถมฟรี2ชิ้น
พอแล้วทีคุยเล่นได้อย่าเล่นเยอะลูก <laughs> เดี๋ยวพี่บางคนก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวเขาจะไม่อินกับเรา <laughs> พูดเล่นน้องพูดเล่นนะคะทุกคน
ไม่หนูพูดเล่นๆไม่ต้องซีเรียส
JW Bowie สวัสดีนะคะ ผมว่าแซกต้องซื้อแน่ๆนั่นน่ะสิพี่แซกต้องซื้อแน่เลย
ได้
<laughs> ซื้อขี้ดังที <laughs> เออซื้อขี้ดังทีน่ะ
ซื้อมาดูเล่น
ความหมายเหมือนกันไหมทุกคนอุ้ยมาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยงงแล้ว <laughs> คือขี้มูกขี้มูกก็คือเป็นน้ำไหลใช่ไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พูดคำว่าขี้ดั้งก็คือมันจะต้องแบบมันจะต้องแบบมีแห้งมีเป็นก้อนมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวให้พี่แซงมาดูย้อนหลัง <laughs> พี่แซงมาซื้อขี้มูกเร็ว <laughs> คุณคือ
หมูเด้ง
เออหมูเด้งอ่ะตามนั้น เอาสิล่ะเอาพี่ทีไม่ปิดไลฟ์ให้แม่เหรอ
ไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับสวัสดีครับหนูขอนอนก่อนแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวลองดูไฟจะถึงไหมทุกคนเดี๋ยวนะ ทุกคนใครจำได้บ้างแบบบ้านดำอ่ะส่งน้องนอนอะไรเงี้ยเอาน้องเขานอน ไปมือเคยพอกัน พี่ที รับแล้วไหมวะ
อืม
เออ
อืม
ฝันดีนะคะบ๊ายบายทุกคน
สวัสดีนะครับบ๊ายบายเจอกันนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา
อย่าลืมดูคลิปให้เราด้วยนะ
อย่าลืมดูคลิปดังปึงให้หนูด้วยนะคะน้องดังปึงจมูกบานๆโด่งๆดูจมูกสามารถเอานิ้วโป้งเข้าไปได้ครับ
<laughs> เออ
แนะนำเลยครับ ดูจมูกดีมากครับ
<laughs>
รูจมูกใหญ่ สามารถเอานิ้วโป้งยัดเข้าไปได้ครับ เป็นลิงที่
โอ้
มุดดิ้งมากๆครับ
เออ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับตีรับแล้วค่ะพี่น้อง ปล่อยเพื่อนหน่อยสิ บ๊ายบายที ทีครับ <laughs> เดี๋ยวด่าก่อน ให้เพื่อนนอนเหรอพี่น้องบ๊ายบายครับ จะว่าไปแล้ววันนี้ไม่เห็นแซกเลย ทานข้าวกับเพื่อนอยู่ค่ะ <laughs> เขามี meeting กันอยู่นะไม่รู้
เดี๋ยวหัวแล้วเก๊กฮวย
<laughs> ไม่รู้ ไม่หรอก <laughs> เดี๋ยวก่อนลืมตัดไฮไลท์ไปรอบเดียว